สวัสดีครับ วันนี้ร้าน RockleeBike มานำเสนอ เอ่อน้ำมัน SuperSynthetic ของ พี ที นะครับ อันนี้ผมเอามาเติมซื้อมาเติมรถยนต์ Toyota Vios ของผมแล้วมันเหลือเศษอยู่สักหน่อยนะครับ ผมเหลือเศษไว้อยู่สักหน่อย ก็ตรงนี้ผมซื้อมา สอง แกลลอนนะครับ ก็แกลลอนละสี่ สี่ลิตรนะครับ สี่ลิตรนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ผมก็เอาน้ำมันเนี้ย SuperSynthetic นะครับ มา หยอดโซ่หยอดลูกปืนของผม ผมไม่ได้ใช้จระบีนะครับ ก็บางจุดที่จำเป็นจะต้องใช้จระบีในการฝึกซ้อมก็ใช้นะครับ แต่ถ้าเป็นแข่งผมจะไม่ได้ใช้ จระบี ผมจะใช้ น้ำมัน SuperSynthetic นะครับ ซึ่งมีความลื่นแล้วก็ ที่ ศูนย์ ดับเบิลยู ดี ศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ สามสิบ ซึ่ง ทำงานที่อุณหภูมิต่ำได้ดีนะครับ ก็ที่ศูนย์องศานะครับ เริ่มต้นนะฮะ ก็ มีความ หนืดน้อยนะครับ ผมก็จะเตรียมขวด อันนี้ไว้นะครับ ขวดเปล่านะฮะ น้ำมันที่เหลือจาก เติม รถยนต์นะครับ ผมก็มากรอกใส่ขวดนี้นะครับ เทกรอกใส่ขวดนี้ ขวดเล็ก นะครับ ผมก็เท เทใส่ขวดนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้ สลิง หรือ ขวดนี้เป็นขวดของ น้ำมันหยอดโซ่ที่ผมใช้หมดแล้วนะครับ ผมก็ เอาน้ำมัน SuperSynthetic ของ ที ที นะครับ ซึ่งมีความ ความหนืดน้อยนะครับ ช่วยให้การทำงานของลูกปืน แล้วก็โซ่เนี่ย ทำงานได้ดีนะครับ แต่ถามว่าการยึดเกาะดีไหม ก็ไม่ดีนะครับ แต่ถามว่า เติมบ่อยๆเอานะครับ นี่นะฮะ อันนี้ของผม เหลือเยอะหน่อยนะครับ สะสมมานะครับ ผมก็ นำมา ใส่ขวดนี้นะครับ ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ หรือผมก็จะทำสลิงนะครับ อันนี้ปลายนี้เป็นปลายของ หลอดของกาว ซี เอ นะครับ นะกาวร้อนนะครับ ผมเอามาใส่ในสลิงนะครับ เพื่อจะได้ เปิดขวด แล้วก็ใช้สลิงเนี่ย ดูดออกมานะครับ ดูดออกมาฉีดใส่ตาม จุดหมุนลูกปืนผมนะครับ ตลับลูกปืนแบริ่ง เช่นกะโหลกนะครับ แล้วก็ลูกลอกตีนผีนะครับ แต่ถามว่า แนะนำให้ทำไหม ผมไม่แนะนำนะครับ ถ้าหากคุณ service ไม่ดีนะครับ หมายถึงว่าไม่ขยัน service นะครับ เนี่ยดูดออกมาแล้วนะครับ ก็สามารถนำไป ไปฉีด ใส่ตลับลูกปืน ตลับลูกปืนของผมมันไม่ได้ใส่ ซีลปิดนะครับ ซีลปิดตลับแบริ่งนะครับ ก็เลยสามารถฉีดเข้าไปตรงๆได้นะครับ แต่ตรงนี้สำหรับ ทั่วไปก็เอาไปหยอดโซ่นะครับ แทนน้ำมันหยอดโซ่ได้ดีนะครับ ก็แนะนำว่าทุกๆ สองถึงสามร้อย โล ก็หยอดได้เลยครับ หนึ่งหยดต่อหนึ่งข้อนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้าน RockleeBike เราก็มานำเสนอนะครับ อะไรที่เหลือใช้ น้ำมันดีๆ ลื่นๆ ที่เราเติมรถยนต์เหลือแล้ว เราก็ เอามาหยอดโซ่ จักรยานของเราได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการซ่อมGarmin Wahoo Bryton หรือ Acer ทุกอย่างนะครับ หรือ SRM ก็สามารถซ่อมได้หมดครับ ถ้าไว้ใจเราเราก็ยินดีให้บริการครับ ไมล์จักรยานนาฬิกา ทุกยี่ห้อนะครับ ซ่อมได้นะครับ ขอบคุณมากครับร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการครับ